สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก วันนี้ก็วันจันทร์ วันที่ 1 มิถุนาแล้วครับ 63 วันนี้ก็แวะมาแอ่วบ้านเปื้อนครับ พอดีไปธุระปักปังตี้ อบต. ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดน่านมาครับท่านผู้ชม ก็จะมาเยี่ยมเยียนบ้านเปื้อนครับว่า บ้านสวนเนี่ย ผมบ่ได้มาแอ่วเมินแล้วครับ ประมาณ 1 ปี๋แล้วครับ มาผ่อว่าเปื้อนอยู่ก่อนะครับ ว่าบ้านเปื้อนเนี่ยพัฒนามาถึงไหนแล้วนะครับท่านผู้ชม เข้าไปกันเลยครับ บ้านเปื้อน โอ้ บ้านเปื้อนก็เลี้ยงสัตว์ครับ เลี้ยงหลายๆ อย่างครับ น่าจะเป็นพวกเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับท่านผู้ชม โอ้ บรรยากาศธรรมชาติครับ ต๋ามตี้สวนนะครับ เดี๋ยวลงรถก่อนนะครับ ลงรถลงลา แล้วก็ปิดแอร์ ปะเปื้อนครับ โอ้ บ่ได้ปะหน้ากั๋นเมินครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ ปะเปื้อนครับ สวัสดีครับเพื่อนรัก พอดีเปื้อนผมก็มาอยู่สวนครับ ห่างจากในเมืองก็ประมาณสัก 5 กิโลเมตรประมาณนะครับ วันนี้ก็อยู่สุขสบายดี บ่ได้ไปไหนก้าเพื่อน
ครับ วันนี้ว่าง วันนี้ว่าง
เออ วันนี้ว่างครับ บ่ออกไปไหนเนาะ
ครับผม
วันหลังเฮาไปแอ่วตังเหนือ ไปอัน ตังอันตี้มันมีน้ำมีต้าจะดีเนาะ แต่มาอยู่แถวนี้นี่ก็ดีครับ บ่ต้องได้ปิดจมูกครับ <laughs> อากาศบริสุทธิ์ <laughs> อากาศบริสุทธิ์ปลอดโปร่ง ปุ้นเปิ้นแป๋งกระโจมอย่างปุ้นบนท้องฟ้าปุ้นเนี่ย
อ๋อ กระโจมหอดูดาว
อ๋อ หอดูดาวครับ โอ้ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อครับ เออ จะได้ก็เฮาไปกั๋นสองคนก็ได้เนาะ เฮาไปแอ่วไปทำสารคดีนะ เกี่ยวกับแม่น้ำลำคลองอย่างอี้เนี่ยเนาะ ใช้เวลาเป๋นวันมาเนาะ
นี่ดูหอดูดาว
เอาปุ้น ท่านผู้ชม ปุ้นหอดูดาวนะครับ แต่ถ้าจะหื้อเหมาะเนี่ย ผมว่าแมลงมันจะมาเหมาะนะครับ พอดีผมมาต๋อนเจ๊านี่ก็ประมาณสัก 8 โมงป๋ายแล้วครับ แดดเริ่มขึ้น แดดจัดจ้าน อากาศฮ้อนครับ ถ้ามาสักเมื่อคืนนี่หมอก แมลงนี่จะเหมาะนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีปู๊นขนาดปู๊นครับ ท่านผู้ชมใค่หันก่อครับ อันผมจะปาไปผ่อ แล้วก็ถ่ายทำบรรยากาศอันรอบข้างผ่อ เอาไหนๆ ก็มาแล้วเนาะครับเนาะ อ่ะ ผมไปผ่อก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าจะคอมเมนต์มาหามาว่าอัน โอ้ ไหนๆ ก็มานี่แล้ว เดี๋ยวบ่ขึ้นไปผ่อหื้อจิมอี้น่ะ เพราะเปิ้นใค่หันบรรยากาศเนี่ยครับ ตี้ผมมานี่ก็สถานที่นี่ก็อยู่ในอำเภอเมืองครับ ตำบลผาสิงห์ ก็วิ่งถนนสายน่านปัวนะครับ ขึ้นมาก็จะมีว่าเขียนป้ายติดว่า สกลฟาร์มครับ สกลฟาร์มก็อยู่ซ้ายมือของท่านผู้ชมนะ เลยจากในเมืองมาประมาณ 5 กิโลนะครับ ผ่อจะตี้ป้ายว่าสกลฟาร์มซ้ายมือนะครับ แต่ก็บ่ถึงผาตูบผาสิงห์เตื้อนะครับ นี่บรรยากาศนี่ครับ ก็แป๋งแบบง่ายๆ ครับ ไม้แบบง่ายๆ นี่ครับ แต่ไม้แบบนี้ก็ทนอยู่ครับ อยู่ได้ปุ้นนะครับ ประมาณสัก 5 ปี๋นะได้อยู่ครับ ไม้นี่นะครับ มันเป๋นไม้เนื้อแข็งปานกลาง ปานกลางครับ บ่ใจ้เนื้ออ่อนครับ บรรยากาศข้างบนก็จะเป๋นจะอี้ครับ ตกแต่ง แต่บ่มีหลังคานะครับ เพราะเปิ้นบอกว่าหอดูดาว <laughs> หอดูดาวถ้ามีหลังคาเนี่ยบ่ได้นะ บ่ได้ เพราะว่ามันจะบดบังบรรยากาศนี่รอบข้างครับ รอบข้าง ด้านนี้ก็จะเป๋นภูเขาเป๋นป่านะครับ ก็ถือว่าเป๋นธรรมชาตินะครับ พอดีเปื้อนผมก็มีไว้ก็บ่ได้ตัดป่านะครับ เอาป่าไว้พ่อง แล้วก็ปลูกพืชกิ๋นพ่อง มะป๊าวพ่องนี่นะ เมินแล้วครับ ผมบ่ได้มานะครับ เหมือนกล่าวครั้งแรกว่าผมเป๋นปี๋แล้วครับท่านผู้ชม ต่างคนก็ต่างก๋านครับ ตั้งแต่อายุหลายเฒ่ามานี่ก็ <laughs> บ่ได้ปะกั๋นมันเต้าใดครับ เป๋นละอ่อนวัยรุ่นนี่ก็ปะกั๋นมันครับ <laughs> ต๋อนนี้มันมีก๋านนักก๋านหลายก็ก๋านใผก๋านใผนะครับท่านผู้ชม ทางบ้าน เป๋นจะอี้ครับ ด้านปุ้นด้านหน้าของท่านผู้ชมก็จะเป๋นสระน้ำนะครับ แต่ท่านผู้ชมใค่หันก่อครับ ไปผ่อครับ ไปผ่อสระน้ำครับ เอาชมบรรยากาศนี่เรียบร้อย <laughs> นี่อากาศฮ้อนปิ่นๆ ก็ยังปามาหื้อผมมาผ่อ <laughs> อย่างหื้อท่านผู้ชมได้ผ่อตวยครับ ก็ต๋ามชีวิตชนบทก็เป๋นจะอี้แล้วครับท่านผู้ชม คงจะเก็บบรรยากาศต้นไม้ต้นตอกอย่างเอี้ยหื้อผ่อกั๋นนะครับ เดินไปครับท่านผู้ชม ต๋อนนี้ก็หญ้าพวกนี้ก็บ่ตัด เพราะว่าเอาไว้หื้ออันสัตว์ปีกกิ๋นครับนี่ครับ เปื้อนๆ ก็เลี้ยงสัตว์ปีกไว้ เอาไว้เชยชมกั๋นเนาะ <laughs> เพราะปี๋นี้เปื้อนเปิ้นฮักอันสัตว์ปีกครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปผ่ออัน นี่ก็จะเป๋นแหล่งน้ำนะครับ ช่วงนี้เดือนพฤษภามิถุนานี่น้ำยังบ่เข้าแต๊เตื้อครับ ฝนมันบ่ใค่ลงครับท่านผู้ชม นี่ครับเป๋นบ่อน้ำ บ่อน้ำก็มีป๋าตวย น้ำไว้ใจ๊ตวยครับ บ่อนี้ผมเกยหันแล้วครับ ลึกมากครับท่านผู้ชม ป๋าโตๆ ครับ ลึกหลายๆ เลยครับเนี่ย รู้สึกว่ารถแมคโครเข้าไปในจ๋มมิดแล้วครับ ผ่อแล้วก็ประมาณ อย่างน้อยๆ ก็ประมาณ 20 เมตรแล้วครับ ใน 20 เมตรมันขนาดนี้ครับ คงจะเสียพื้นที่ไปประมาณสัก 1 ไร่นะครับ ตี้บ่อน้ำนี่ครับ ด้านข้างก็จะเป๋นปลูกพวกมะยมชิดเอย พวกขนุนเอยนะครับ ด้านปู๊นก็หันเป๋นเหมือนชมพู่นะครับ ชมพู่และมะม่วงโชคอนันต์นะครับท่านผู้ชม ไก๋ๆ ลิบๆ ปู๊นนะครับ ตรงฝั่งตรงข้ามปู๊นนะ คงจะใจ๊เวลาท่านผู้ชมเต้าอี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมมาก่อนครับ กดไลก์กดแชร์ อ๋อ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับเพื่อนรัก
ครับผม สวัสดีครับ
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>